สว,ส,สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรับรวมถึงพี่พๆสุมวชนด้วยนะคร mm ับก่อนอนเลยต้องขอต้อนรับเข้าสู่งานของเรานะคร mm ับ hmm. งานแถลงข่าว night to meet you mm hmm. first fan meeting in Thailand 2024 mm hmm. ขอสิงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ mm hmm. à, วันนี้เรา,ราบรรยากาศแบบสบายๆนะครับมีโอ้โ oh ห oh. ดีใจแทนน้องนายมากๆเลยนะครับมีพี่ๆมากันเต็มเลยนะฮะให้ความรักให้การสนับสนุนน้องนายแบบนี้นะฮะแล้ววันนี้ผมญี่ปุ่นธนัทดหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับต่างเนี้ตัาตัวด้วยนะครับเอาละฮะก็ต้องบอกว่าสําหรับงานของเราเห็นชื่องานกันแล้วใช่ไหมครับนายชูมิทอยู่ยินดีที่ได้พบกับน้องนายนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับปุ่นรู้สึกแบบยินดีแทนพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับที่จะได้ พบกับงานแฟนมีตติ้งของน้องนายในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยนะฮะน่าตื่นเต้นมากๆเลยของน้องนายกรชิตนะครับหรือว่าชาวจีนเนี่ยรู้จักกันในชื่อมีใครรู้จักชื่อจริงของน้องนายไหมฮะมีไหมครับผมพีม่พี่คนไหนทราบไหมฮะทราบไหมครับม,มิไม่ต้องเขินนะฮะถ้าเกิดตอบได้ตอบได้เลยนะฮะ ชื่อจีนของนายนะครับเกาชิงเฉินนั่นเองนะครับผมก็คือโด่งดังมากๆในประเทศจีนเป็นดาราศิลปินชาวไทยนะครับที่ไปออกรายการ r e a l i t y Survival ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็โด่งดังมีแฟนฝาบไปทั่วโลกเลยทีเดียวแล้วยังไงเดี๋ยววันนี้ผมฝากแฮชแท็กงานนิดนึงแล้วกันนะครับแฮชแท็กนาย o ูม hmm. ีดูอินนะครับแล้วก็แฮชแท็กนายท่านกราชิดนะฮะถ้าเกิดพี่ๆไปลงคลิปข่าวลงในสื่อไหนจะได้ติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับผม เอาละผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรอคอยงานแฟนมิทติ้งของน้องนายซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยแล้วก็ต้องบอกว่าประเดิมเลยนะฮะเป็นที่แรกในเอเชียด้วยเปิดซิงที่บ้านน้องนายนี่แหละที่ประเทศไทยของเราเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าพิเศษมากๆแน่นอนนะครับน้องนายเขาเตรียมโชว์แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นร้องเต้น เล่นได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีแบบละ,ละครอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะต้องมาติดตามว่าเป็นยังไงซึ่งไฮไลท์จะเป็นอะไรนะครับที่มาที่ใหม่จะเป็นยังไงบ้างต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะครับต้อนรับเอกของเรานะครับน้องนายกระชิดบุญสถิตพักดีครับผมนี่มาแล้วสวัสดีครับอาบอเสีงยง่ลยแล้วทุกคนวีวีครับมาแล้วสวัสดีครับน้องนายสวัสดีครับ อ่าเอาละเดี๋ยวก่อนอื่นให้น้องนายเนี่ยทักทายพี่ๆแล้วแขกผู้มีเกียรตินิดนึงละกันนะฮะวันนี้สวัสดีพี่ๆโอ้สวัสดีทุกคนครับชื่อนายนะครับนายกอนเชกับผมเรียว่าเกาชิงเฉินครับผมเป็นศิลปินนี่อ่าได้ข่าวว่าเตรียมมาหลายภาษาไม่ใช่เหรอครับวันนี้ o อ uh, <mission Christmas> oh, yeah hello everybody I'm nine I'm nine g o r n s h e v and today is our press conference so yeah like let's get started 大家好，我是小九高清晨，然后今天是我一个发布会，因为过几天不是我见面会了嘛，所以就是今天来聊一下关于我们这次的见面会。啊，OK，那来，所以 p l a n n i 啊，没怕啥你今天。就说<以>，สวัสด<以>ีครับ，ก็หลังจากสองสา你ว<们>ันน、啊、ี、啊、้ก็จะเป็นง อ่าโอเควันนี้บรรยากาศสบายๆนะครับเรานั่งคุยกันดีกว่านะฮะ,ฮะโอเคเชิญน,นั่งเลยครับเชิญน,นั่งเลยฮะเอาละครับก็ต้องบอกว่างานในครั้งนี้พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็นงานแฟนมิ่งครั้งแรกของน้องนานยในประเทศไทยเลยใช่นะมันเกิดขึ้นได้ไหมครับน้องนายงานนี้ฮะ จริงๆแล้วเราอยากทำแฟนมิ้งที่ไทยมานานม,มากแล้วครับแต่ว่าด้วยตารางหลายๆอย่างหรือว่าสเกจจลหลายๆอย่างมันไม่ค่อยลงตัวแต่ว่าสุดท้ายแล้ว <Okay. S 2> ผมก็พยายามบอกพี่ๆทุกคนว่าพี่ๆทมงานครับว่าอยากทำจริงๆแบบหาโอกาสให้ทำหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเง uh ี้ยใช่แต่ว่าหลังจากออกมาจากวงเพิ่งได้มีโอกาสที่จะแบบตัดสินใจเองจริงๆเมื่อไม่นานา uh huh. แต่ความจริงเนี่ยในใจของเราอยากจะจัดงานแฟนมิ้งตั้งแต่เมื่อไหร่ จริงๆเราอยากจัดมาตลอดเราเป็นคนไทยเนาะเราไม่อยากจัดเพราะว่าเราไม่เคยมีโอกาสที่จะได้มาเขาเรียกว่าสัมผัสหรือมาอยู่กับแฟนๆที่ไทยจริงๆขนาดนี้จริงๆไม่อยากจัดมานานมากแล้วสเกีชั่วมันไม่ได้เลยใช่ไหมงานยุ่งมากเลยฮะแล้วล่าสุดเจอแฟนๆที่ไทยนี่เมื่อไหร่กะนานะหน้าริลันถ้าเป็นออฟฟิเชียลมีทิ้งน่าจะนานมากแล้วน่าจะเยอะน่าจะประมาณสี่ห้าเดือนสี่ห้าเดือนเลยเหรอฮะแม่น่าจะใช่ เออเออนึกกันนานเหมือนกันนะย้อนกลับไปนะนะอ,อันนี้นะคือซ้อมหนักใช่ไหมได้ข่าว <c oughs> ก็เลยเสียงหายๆนิดนึงนะฮะวันนี้ <c oughs> ใช่เพราะว่าสองสาวันนี้ผมต้องร้องเยอะมากแล้วก็ต้องบินไปบินมาอะไรครับเขาเรียกว่าแพลนการการการซ้อมร้องการซ้อมเต้นอาจจะเยอะนิดนึงอ๋อก็แดงว่าจัดเต็มแน่นอนแน่นอนนะฮะระกวดงานพลาดนะครับผมถ้าอย่างนั้นอยากจะรู้สปอยหน่อยได้ไหมว่าไฮไลท์ของงานแฟนมินติ้งครั้งนี้มันจะมีอะไรบ้างครับ ขอแบบไฮไลท์เลยอ่ะพี่น้องในแบบอยากจะทําอยากจะโชว์ศักยภาพของเราแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้กับเราอย่างสตอบรี่ทุกคนก็ด้วยความที่มันเป็นแฟนเมทิคครั้งแรกในประเทศไทยใช่ไหมครับรอนี้ผมก็เลยอยากทำหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น การร้องเพลงอาจจะมีการเต้นแล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเพอร์ฟอร์มการแสดงนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับก็พยายามทําทุกอย่างให้มันเต็มที่เพราะว่าอยากทําให้ครั้งนี้แฟนมิติ้งครั้งนี้แบบจัดเต็มแล้วก็ทาให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความสุขในการมามาดูครั้งนี้ครับเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะมีการแสดงด้วยทีนี้อยากรู้ว่ามันจะมีการหยิบเอาซีรีส์หรือว่าผลงานที่เราเคยเล่นเนี่ย มาอ,นนอยู่ในงานหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้หรอถึงก็ต้องยืนเลยเหรอฮะอันนี้คือจุ่ๆถ้าบอกข้ามสปอยไม่รู้น่าจะพอดาวน์โหลดแล้วมีอะไรบ้าง<อ>มีเพลงเร็วเพลงช้าแน่นอนครับผมนะฮะพอจะบอกได้ไหมว่าเพลงเร็วเยอะกว่าหรือเพลงชานาน้าเยอะกว่าพอๆก,กันนะพอๆกันเลยเหรอแต่ว่ามีทั้งสามภาษาเลยนะเพลงมีสามภาษาเลยนะฮะก็จะมีไทย มีจีนแน่นอนแล้วก็มีอังกฤษใช่ไหมครับผมอ่าโอเคก็คือครบทุกอย่างรองเล่นเล่นละครเลยนะฮะแล้วได้ข่าวว่าในครั้งนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าสเปเชียลแกสตูเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษใช่ไหมฮะพิเศษมากในงานครั้งนี้ช่วยเล่าถึงแขกคนนี้หน่อยว่าเราสนิทกับเขาขั้นไหนเบอร์ไหนบอกว่าหยอกล้อกันเบอร์ไหนเออเออเราสนิทกันมากเลย เพราะว่าด้วยความที่พูดชื่อเลยแล้วกันเนาะเพราะมันก็เคยพูดออกสัมภาษณ์ไปแล้วครับผมก็คือยียเป็นต่อก็คือเป็นต่อนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะครับเยียเป็นต่อยังยเป็นต่อเลยออนี่แสดงถึงความสนิทกันมากๆเลยนะครับเป็นต่อนะครับเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมา4ปีซึ่งการรู้จักกันนะครับคือรู้จักเพราะว่าเราอยู่บริษัทเดียวกันแล้วก็เราเป็นเทรนนีมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกที่เป็นเทรนนีเขาบอกว่าที่ผมจะไปประเทศจีนตอนนั้นเราเป็นเทรนนีกลุ่มเดียวกันแล้วก็ ทุกวันก็จะอยู่ในการกินด้วยแบบกินข้าวพร้อมกันนอนพร้อมกันเพราะว่าอยู่กันเป็นหออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซ้อมพร้อมกันเลิกง,งานพร้อมกันเข้างานพร้อมกันทุกวันก็สนิทกันมากๆแล้วก็รอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าเป็นโอกาสที่เป็นครั้งแรกที่ก็คือเอาเขาเรียกว่าอะไรการม่สศิลปินมาขึ้นเวทีด้วยกันครั้งแรก ืมครั้งแรกเลยที่ได้อยู่บนเวทีเดียวกัน,น,นแล้วก็นในฐานะศิลปินด้วยแล้วเขามีส่วนส่วนช่วยในการแบบออกแบบหรือว่าคิดอะไรในโชว์นี้บ้างแห้ในการเสนอไอเดียไหม,มแลเราไปถานเขาบ้าวัน,ว,นวันสองวันนี้เราก็มีเพราะว่าเราจะมีโชว์ด้วยครับ<อ>เราก็า<อ>ดีไซน์อะไร เกี่ยวกับเพลงนี้นครับเยอะแยะไปหมดเลยก็แบบอยากจะทำให้โช์นี้ออกมาดูมีความเป็น p o w e r f u l ที่สุดเท่าที่จะทำได้รืรโอเคทีนี้พี่ขอดอนถามกลับไปถึงโชวดีวกว่าทั้งหมดเลยเนี่ยน้องนายมีส่วนคิดในการที่จะทำโชว์ขึ้นมาเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าไอเดียหลักๆของโช์นี้คืออะไรที่เราอยากจะโชว์ผมว่าไอเดียหลักๆครั้งนี้<อ>มันเป็นไอเดียตั้งแต่ผมเข้าวงการมาตั้งแต่แรกเลยครับือผมอยากที่จะ ให้แฟนๆทุกคนหรือว่าคนที่เพิ่งจะมารู้จักนายเองมีความสุขจากผลงานของเราเองดังนั้นท็อปิกหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการมอบความสุขให้กับคนดูมากมอบความสุขให้คนดูราหรองว่าทุกคนดูกลับออกไปแล้วจะต้องมีความสุขมีรอยยิ้มแน่นอนหวังว่าหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะหรืออาจจะมีคราบน้ําตาจากความประทับใจก็เป็นได้หรือเปล่าออแล้วทีนี้ ขั้นตอนในการเตรียมงานเนี่ยเชื่อว่าน่าจะยากพอสมควรเพราะว่าก่าจะมาเป็นงานในครั้งนี้ได้เนี่ยก็ผ่านการคุยกันมาใช่ไหมฮะแล้วตัวน้องนายเองที่ก็มีงานอยู่ที่เมืองจีนด้วยใช่ไหมฮะแล้วรานนี้จะในเมืองไทยเนี่ยโหสเกจตูน่าจะ ยุ่งพอสมควรเลยนะใช่ไหมเขาก็จริงๆผมก็ไม่ได้เหนื่อ,อยคนเดียวหรอกเผมก็มีพ<อ>ี่พีทีมงานทุกคนใช่ไหมที่คอาช่วยเหลือกันมาตลอดแนละ้วก<อ>็เป็นสปอนเซอร์หรือว่าใครๆก็ตามก็คอยซัพพอร์ตน้องอยู่ตลอด<ช>น้องถ้าจะยุ่งก็น่าจะยุ่งเป็นเรื่องของการเตรียมโชว์อะไรอย่างเงี้ยเขาเพราะว่าช่วงนี้มันมีหลายๆอย่างที่จะต้องทําไม่ว่าจะเป็น ช่วงสองสามวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะต้องซ้อมเพลงงานแฟนมิ่งงานเนี่ยครับ<า>แ็เีวพร่งผมจะต้องบินกลับจีนไปถ่ายรายการอื่นต่อระหว่างท<ห>างเราก็ต้องบินกลับมาแล,แล้วก็ซ้อมแล้วก็จะได้ขึ้นแสดงออาจจะเป็นเรื่องของสเกจลที่มันแน่นเรื่องก,การเตรียมตัวของตัวเองมากกว่าครับแล้วมีข่าวว่าเพิ่งจะมาถึงเมืองไทยเนี่ยเมื่อวานใช่ไหมสองวันก่อนสองวันก่อน็คือตอนคืนก็ เมือ่อคืนวานนะเมือม่อคืนเมื่อคืนสักหนึ่งวันที่อยู่เต็ม่ในเมืองไทยนะฮะแล้วอีกสองวันก็ต้องบินกลับไปแล้วด้วยอ๋ออบินไปแวะหนึ่งครับไปไปถ่ายรายการแล้วก็เดียววย๋ยวก,ก,ก่บินถ่ายเสร็จก็กลับเลยถ่ายเสร็จกลับเลยกลับมาเตรียมงานถ่ายเลยพี่มันจะเกิดขึ้นบนอาทิตย์นี้แล้วนะไม่พักผ่อนบ้างหรือไงมันสนุกแหละมันสนุกเราได้ทำสิ่งที่เรารักใช่ไหมฮะก็อย่าลืมพักผ่อนนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยในเมืองไทยเองโอ้โหเดี๋ยวอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะฮะแต่่่่เค้้าาาาบบบออกกวทททุพพืืนนนนีีีงจจะะมฝรั แต่ทุกพื้นที่จะทุกคนเนี่ยมีแต่น้องนายนะผมอะไรกันเนี่ยหย่อนแทนพี่พี่ทุกคนหน่อยนะครับผมนี่พี่พี่ครับถ้าเกิดชอบมุกก็ปกมือ uh กันได้นะฮะเออนะครับผมถ่ายรูปกันอยู่ถ่ายรูปกันอยู่โอเคโอเคมันมีความตั้งกล้องไลฟ์ถ่ายวิดีโอด้วยไงนี่นะอ่ะแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับเหล่าอย่างสตอรี่บ้างในครั้งนี้ที่ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้บัตรน่าจะใกล้หมดแล้วด้วยนะครับได้ข่าวว่าหมดไปแล้วประมาณ80% นะฮะมีอะไรอยากจะบอกผู้เขาม้างครับก็ไม่ว่าจะเป็นย m e สตรอเบอรี่หรือว่าเป็นนายสหพันธ์ไม่ว่าจะเป็นแฟนแฟนนายจากประเทศไหนนะครับก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่พพอร์ตมาตลอดแล้วก็นายจะพยายามทําตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะทําให้ตัวเองเก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าจะไม่ทาให้ทุกคนผิดหวังแล้วก็หวังว่าทุกเวทีหรือว่าในอนาคตในความเป็นตัวนายเนี่ยจะสามารถทําให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นไปเรื่อยๆได้แล้วก็หวังว่าครอบครัวของเราใจก็ขึ้นไปเลย นี่แล้วผมขอเซฟปรม่มหน่อยนะฮะให้กับน้องนาย,นายมาีหน่าตาต้องหน้าเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปล่อยผลงานอัลบั้มออกมาด้วย oh, ใช่ไหม Yes เออตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าเป็นอัลบั้มโซโล่แรกของตัวเองช่วงก่อนมีปล่อยเพลงออกมาแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นโซโลค่ครับเป็นเป็นซิงเกลิลแต่ว่ารอบนี้เป็นอัลบั้มจริงๆรอบแรกครับมันพรุ่งนี้แล้วมันมีความพิเศษยังไงบ้างพูดถึงนิดนึงแล้วกัน ความพิเศษของอัลบั้มนี้ของเราเอ,อ,อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่สามารถพูดได้ว่าบ่งบอกความเป็นตัวนายเยอะมากๆเพราะว่าทุกเดโมเองหรือว่าทุกเพลงเองการอัดทุกสิ่งทุกอย่างหรือต้องผ่านสายตานายทุกอย่างทุกขั้นตอนแล้วับพยายามใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้เยอะที่สุดครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นอัลบั้มแรกผมว่าอยากจะให้ทุกคนรู้จักตัวนายมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเรา จะเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรฮะอยากให้ทุกคนเข้ามารู้จักกับนายกฤชเยื่อคืนนี่นะครับพรุ่งนี้เราได้ฟังกันแน่นอนกับผลงานที่เป็นตัวตนขอ,ของน้องนายที่สุดเลยจะว่าได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวงานแฟนมิน้งก็จะเกิดขึ้นเราด้วยนะครับแหมโอ้โหวันนี้เรียกว่าแฟชั่นเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะฮะนิดหน่อยนี่นิดหน่อยเหรอครับอันนี้ใส่อยู่บ้าง ใส่อยู่บ้านใส่อยู่บ้านเหรออะไรแบบนี้เออแล้วก็ถกเสียงนิดนึงด้วยนะครับใช่ไหมครับโอเคโอเคอ๋อแล้วก็พรุ่งนี้มีซีรีส์ออนแอร์เรื่องแรกนะครับอ๋อเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรเรียกว่าพวจียนนอร์ครับพวจียน The Second Season หรือว่าภาษาอังกฤษนะจะเรียกว่า Insect Detector อินสักดีเทคเตอร์ทูครับแต่ว่าผมผมในซีรีส์ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์จีนเนี่ยแต่ว่าเป็นซีรีส์จีนไทยซึ่งผมแสดงเป็นคนไทยชื่อว่าเต๋อเต๋อเป็นตำรวจเต๋อนี่คือเต๋อชื่อไทยเต๋ใช่ไหมฮะโอเคโอเคเมื่อกี้คือมีมีสำเนียงจีนเข้ามาไปเป็นเต๋อหรืออะไรเงี้ใช่ไหมแต่ชื่อเต๋อเลยนะเต๋อไ่้เต๋อได้เต๋อนะครับก็ฝากฝากเป็นใจเลยอ่าพรุ่งนี้แล้วนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้เกี่ยวกับเอ่อสืบสวน สอบสวนอ๋อสืบสวนสอบสวนใช่ค่ะซึ่งมันซึ่งมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความลี้ลับต่างๆใลายๆออที่พี่เห็นลูกที่เรามีแบบว่าเป็นป้ายห้อยคอด้วยใช่ไหมเป็นตำรวจอะไรย่างนี้ปะ Yes ใช่ไหม Yes อ่าโอเคโอเคแเราบเไปคนขคับความจิตนี่นะครับพรุ่นี้แล้วนะฮะผลงานเยอะมากเลยนะในช่วงนี้อนนพอตม,ม,มากๆเลยนะฮะหนุ่มคนนี้อ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ากอะไรถึงแฟนๆหน่อยละกันสำหรับ n i g h to Meet You First Fan Meeting in Thailand 2024ในครั้งนี้ครับผมครับก็ n i g h to Meet You the First Fan Meeting Thailand 2 0 2 2นะครับวันที่วันอาทิตย์ที่26นี้นะครับที่สยามพิรเกอน,นะครับก็ฝากทุกคนมาให้กำลังใจแล้วก็วันจริงอยากจะแต่งตัวกันมาอย่างไรก็เต็มที่เลยะครับเรามาเอนจอยกับ The first fan meeting ในไท a นะทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ <laughs> เราเรามาเฮลตี้เรามาเจอกัน,นะคะ okay. นรับผมอ่าโอเคขอเซิ้งแป้นมือ่อยนะฮะนี่ <laughs> แต่น้องนายก่อนจะเป็นห่วงที่พี่เพราะว่าเราต้องดูหลสุขภาพด้วยนะเราไม่ได้ป่วยเรา <c oughs> แค่สิงหาเฉยเฉยนะครับต้องนอนพักผ่อนเยอะเนี่ยอ่ะไม่ต้องเครียดฝากด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้เราได้เจอกันแน่นอนนะครับที่โรงละค ank, รเคแบงค์สยามพิคเนียสยามสแควร์วันนะครับฝากด้วยกับงานแฟนมีติ่งครั้งแรกของน้องนายเลยนะครับนายชูมิทอยู่ first fan meeting in Thailand 2024นั่นเองนะฮะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดพี่ๆอยากได้ข้อมูลแบบล้วงลับ อยากจะรู้ว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่ในงานแฟนมีตครั้งนี้เนี่ย <S <S เดี๋ยวเปิดโอกาสให้ถามกับน้องนายตรงๆเลยไม่รู้น้องนายจะหลุดบ้างหรือเปล่าอาจจะต้องรอต้องรอนะครับเดี๋ยวก็สามารถสัมภาษณ์หลังจากนี้ได้เลยนะฮะแต่ว่าสําหรับงานในครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับจะเกิดผู้ขาดผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเดี๋ยวต้องขอเชิญขึ้นมาบนเวทีถ่ายภาพรวมกับน้องนายด้วยนะครับผม ขอเชิญคุณพัฒนิพันธ์นะครับเขมัโยทินครับเลขานุการกรรมการผู้จัดการและฝ่ายการตลาดบ,บริษัทเอ็มวอตอร์จำกัดครับผมเชิญเลยนะครับจากน้ำดื่มสปริงเกิลนะฮะขอีิงประมือด้วยครับและอีหนึ่งท่านนะครับคุณอุไรนะฮะที่ปรึกษาบริษัทอินนิกมีเดียแอนด์เนเร์เทนเมนต์จำกัดครับผม อิพันเขียนมโยธินนะครับเลขาธิการกรรมการผู้จัดการและฝ่ายการตลาดบริษัทเอ็มวอเตอร์จำกัดครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณอูไรครับที่ปรึกษาบริษัทอินนิคมีเดียแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดครับขอขอเซ็นประมือด้วยนะครับ นะครับอขอบคุณนะครับผมขอบคุณผู้ราย่เป็นอย่างสูงเลยนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีก2ท่านด้วยนะครับสรารหยเท่าแก่น้อยนะฮะแล้วก็สู่ต้าเสียฮอตพอตนั่นเองนะฮะเดี๋ยวตอนนี้น้องนายถ่ายภาพบนเวทีเลยเดี๋ยวเดีวเลยนะครับ1ช็อตนะฮะเสนอพี่ๆได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะแฮชแท็กของเราเนะครับ Nine to Mid U in BKK แล้วก็แฮชแท็กในขัานก่อนชิมครับผม โปรบมือตดนางนะครับให้กับเรทของเราในวันนี้นะครับน้องนายกอนชิดครับผม